Hello everyone สวัสดีนะคะ วันนี้พี่แคทตี้นะคะจะมาแนะนำการทานอาหารแบบตะวันตกให้ค่ะ นั่นก็คือ brunch นั่นเองค่ะ The word brunch is a portmanteau of breakfast and lunch. คำว่า brunch นะคะมาจากคำว่า breakfast ที่แปลว่าอาหารเช้า และ lunch ที่แปลว่าอาหารกลางวัน ซึ่งก็คืออาหารเช้านะคะ รวมกับอาหารกลางวันนั่นเองสองมื้อรวมกันก็เลยเป็น brunch ค่ะ ช่วงเวลาที่เสิร์ฟ brunch นะคะ มันก็ประมาณ สิบเอ็ด โมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนั่นเองค่ะ Brunch usually served between eleven a m to two p m อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก pancake, waffle, bacon แต่เมนูยอดฮิตที่ขาดไม่ได้ในการรับประทาน brunch เลยก็คือ egg benedict
Egg Benedict คืออะไรอะแม่
Oh God. มันคือเบคอนหรือแฮมอะนะคะ ซึ่งวางบนขนมปังหรือว่ามัฟฟินด้านบนเนี่ยจะมีไข่ดาวน้ำราดด้วยน้ำซอสฮอลแลนเดส มันจะฟินมาก พี่อยากจะเมาส์เลยนะคะ และอยากจะแนะนำเลยค่ะ จากใจจริงว่า brunch ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ มันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง เขาจะเสิร์ฟมาใน portion ที่ใหญ่มาก <laughs> นอกจากจะสวยงามแล้วนะคะ ยังอร่อยมากๆอีกด้วยนะคะ ถ้าใครได้ไปประเทศออสเตรเลียนะคะ มันเป็น a must to try in Australia นั่นก็คือสิ่งที่ต้องลองอย่างหนึ่งในประเทศออสเตรเลียเลยค่ะ